ทอดผ้าไตรบังสุกุลจำนวนหนึ่งชุดนะครับ สำหรับผ้าไตรบังสุกุลชุดแรกนะครับ ทางเจ้าภาพขอเรียนเชิญคุณสว่าง พงษ์จักรนะครับ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลทุ่งต้อมนะครับ ขอเรียนเชิญครับผม
นี่วีนไหมเนี่ย
Aniccā vata saṅkhārā, uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
นะครับ ขอเรียนเชิญครับ
มาทางเพจเนี่ย มาเลย
เรียนเชิญท่านผู้ที่ได้หมายเลข 2 นะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ จำนวนแปดท่านได้ทอดผ้าบังสุกุลนะครับ ขอเรียนเชิญครับผม เรียนเชิญเลยนะครับ ท่านที่ได้หมายเลข 2 นะครับ ครับ ลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญท่านที่ได้หมายเลข 3 นะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ จำนวนแปดท่านนะครับ ท่านที่ได้หมายเลข 3 นะครับ ขอเรียนเชิญทอดผ้าบังสุกุลนะครับ ขอเรียนเชิญครับผม
หมดละ
ครับ ลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญท่านที่ได้หมายเลข 4 นะครับ จำนวนแปดท่านนะครับ ขอเรียนเชิญทอดผ้าบังสุกุลนะครับ ขอเรียนเชิญครับ
เป๋นหยัง สูงกว่ากัน รถวางนั่นแหละ ฮะ รถต้องวางใต้รองอะ สองอย่างแล้วเนี่ย อย่างนั้น ยูทูบก็ดีเป๋น
ยูทูบเบอร์ก็ดีเป๋น
โอ้ อีบะ
ครับ ลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญท่านที่ได้หมายเลข 5 นะครับ จำนวนแปดท่านนะครับ ขอเรียนเชิญทอดผ้าบังสุกุล ขอเรียนเชิญครับผม ครับ ลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญท่านที่ได้หมายเลข 6 นะครับ จำนวนแปดท่านนะครับ ขอเรียนเชิญทอดผ้าบังสุกุลนะครับ ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้ที่ได้หมายเลข7นะครับ จำนวน8ท่านนะครับขอเรียนเชิญทอดผ้าบังสุกุลนะครับขอเรียนเชิญครับ
ตกทางนี้นะครับ 7ทางนี้นะครับ
ครับที่เหลือก็เรียนเชิญญาติพี่น้องนะครับเป็นตัวแทนญาติพี่น้องทอดผ้าบังสุกุลนะครับ ยกมือ10 นิ้วกราบนิมนต์พระคุณเจ้าจำนวน8รูปนะครับ
อนิจจาวตาสังขาราอุปาวาทยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรจันติเตสังอุปสมโมสุโข นันจะโกทักขินาตินาสังฆเมสุปฏิ มิตานาสาธานาโสอุปกัมปติโสยติธัมโมจายังนิทัสสิโตเปตนา อุราราภราชาภิโมนามานุปาตินังโกเมโนนังปะ
ต่อไปนะครับ ก็จะได้เป็นพิธีทอดผ้าไตรรองนะครับ ผ้าไตรรองจำนวนสี่ชุดนะครับ ก็ทางเจ้าหน้าที่จัดพานสี่พานนะครับ ไปไว้ที่โต๊ะนะครับ พานสี่อันนี่ ชุดนะครับ ทางเจ้าภาพก็ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติจำนวนสี่ท่านดังต่อไปนี้นะครับ ลำดับแรกนะครับ ขอเรียนเชิญคุณพิพัฒน์ บวนพิรุณนะครับ สมาชิกสภาเทศบาลตำบลทุ่งต้อมนะครับ ขอเรียนเชิญครับผม ไตรรองชุดที่สองนะครับ ทางเจ้าภาพขอเรียนเชิญคุณสง่า เรือนงามนะครับ ตัวแทนบ้านศรีโกเกานะครับ สมาชิกสภาเทศบาลนะครับ ตำบลทุ่งต้อมนะครับ ขอเรียนเชิญครับ ไตรรองชุดที่สามนะครับ ขอเรียนเชิญคุณกร
กชการ
กชการนะครับ
กชการ
ชัยวุฒินะครับ อันนี้อ่านชื่อผิดไทยก็ขออภัยด้วยนะครับ ส่วนอันนี้ก็สมาชิกสภาเทศบาลตำบลทุ่งต้อมนะครับ
ได้เปลี่ยน
ท่านต่อไปนะครับ ก็ขอเรียนเชิญรูปได้โปรดเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลจำนวนสี่ชุดนะครับ ขอกราบนิมนต์ครับผม กราบนมัสการพระคุณเจ้าทั้งสี่รูปนะครับ และท่านเจ้าภาพก็ขอกราบพระคุณท่านที่ได้ทอดผ้าบังสุกุลทั้งสี่ท่าน ณ ที่นี้นะครับ ลำดับต่อไปนะครับ จะเป็นพิธีทอดผ้าบังสุกุล ทอดผ้าไตรบังสุกุลชุดสุดท้ายนะครับ อันนี้จำนวนหนึ่งชุดนะครับ ครับ ทางเจ้าภาพนะครับ ขอเรียนเชิญพลตำรวจตรีธวัชชัย ศรีวิชัยนะครับ ได้ทอดผ้าไตรบังสุกุลชุดสุดท้ายนะครับ ขอเรียนเชิญครับ ทางเจ้าภาพขอยกมือ 10 นิ้วกราบนิมนต์ท่านพระครูมานิตรัตนคุณ เจ้าอาวาสวัดป่าลาน ได้โปรดเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลชุดสุดท้าย ขอกราบนิมนต์ครับผม กราบนมัสการพระคุณเจ้านะครับ ครับ ตอนนี้พิธีทางศาสนาก็ได้จบสิ้นลงแล้วนะครับ ลำดับต่อไปทางเจ้าภาพนะครับ ก็จะได้มอบกองทุนนะครับ เป็นกองทุนอยู่จำนวนสามกองทุนนะครับ ครับ สำหรับกองทุนนะครับ กองทุนอันแรกนะครับ ขอตัวแทนกองทุนน้ำดื่มแม่บ้านบ้านป่าลานนะครับ ขอเรียนเชิญครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ตัวแทนน้ำดื่มแม่บ้านป่าลานนะครับ กองทุนพ่อบ้านบ้านป่าลานนะครับ กองทุนที่สามนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ เป็นกองทุนของมอบแด่ อปพล นะครับ เทศบาลตำบลทุ่งต้อมนะครับ ขอตัวแทนรับมอบเลยนะครับ ครับ อันนี้ทางเจ้าภาพเปิ้นก็ได้มอบกองทุน แต่ละกองทุนนะครับ จำนวนกองทุนนะครับ